เมื่อผู้นำองค์กรอย่างบอสนกพงศกรออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้องคะเกิดอีหยังขึ้นอีกแล้วค่ะ หลังจากที่วันนี้เมื่อ1ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองค่ะ ทางเพจของบอสนกพงศกรค่ะ ได้ออกมาเคลื่อนไหวหรือว่าได้ออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้องคะบอกว่าแฟนคลับหรือคน support ศิลปิน หยุดเด้อนิสัยให้เงินเขาหลายๆ แล้วอยากเป็นเจ้าชีวิตเขา บังคับเขาอันนั่นอันนี้บ่มักบ่มักนั่นบ่มักนี่ หึงหวงรักแบบสู้สาวติ ขอโทษเด้อให้หลายปานใด เจ้ากะสู้หัวหน้าวงคู่ให้โอกาสเขาบ่ได้ดอกว่าซั่นพี่น้อง ผมเป็นหัวหน้า ผมเป็นคนพาเดิน ผมเป็นคนปั้น ผมต้องโฟกัสศิลปินผมได้ ถ้าโฟกัสไม่ได้ ก็ไม่ทำจ้าว่าซั่นพี่น้อง อย่ามาคิดสกปรกอย่ามาทำให้การทำงานยาก ถ้าผมไม่ปั้น ไม่มีแสง มึงจะได้ชอบเขาไหม เอาเงินไปซื้ออย่างอื่นมา อย่ามาซื้อศักดิ์ศรีคน นี่พี่น้องของจริงของแท้ค่ะ ทางด้านบอสนกพงศกรเพิ่นได้ออกมาให้ความกระจ่างหรือว่าให้ความคิดสำหรับคนที่อยากเป็นเจ้าชีวิตของศิลปิน การ support หรือว่าการชื่นชอบศิลปินมีหลายแขนงพี่น้องค่ะบางคนชื่นชอบในผลงาน ชื่นชอบในศาสตร์ในศิลป์ ชื่นชอบในตัวแสดง แต่บางคนชื่นชอบแบบอย่างอื่นก็มีคือกันพี่น้อง อันนี้เห็นมาหลายแล้วเด้บ่แม่นสิมาพึ่งเว้าเด้ค่ะพี่น้อง คือเอาเงินที่ข่อยมีเนี่ยข่อยมีเงินหลายแหมข่อยเงินหลายข่อยมักเจ้าเนี่ยข่อยอยากซื้อเจ้าออกมาเจ้าอยู่นำข่อยข่อยสิดูแลเจ้าเองข่อยสิ support เจ้าเอง อันนี้คือสิ่งที่แฟนคลับบางคนทำเกินหน้าที่เจ้าของพี่น้อง การชื่นชอบศิลปินหรือว่าการที่เราไปดูหมอลำนะคะเข้าไปเบิ่งเอาผลงานเอาการแสดงของเพิ่นบ่แม่นเฮาสิไปซื้อโตเพิ่นมาอยู่นำเด้พี่น้องคะแล้วการที่ว่าเฮา support ศิลปิน อย่า support จนถือว่าเงินเจ้าของยิ่งใหญ่ข่อยให้เงินเจ้าแล้วเจ้าต้องเฮ็ดตามข่อยข่อยให้เงินเจ้าแล้วเจ้าจงเชื่อฟังข่อยจังซั่นมันบ่แม่นพี่น้องคะแล้วทางด้านบอสนกพงศกรเพิ่นได้ออกมาเว้านี่คือถูกต้องมากๆเลยพี่น้องถืกความเพิ่นแฮงพี่น้องคะ ถ้าไผยังมีอุปนิสัยหรือว่าคิดแบบนั้นอยู่ แบบที่เพิ่นออกมาโพสต์นี่นะพี่น้องนะ ก็ให้หยุดซะค่ะพี่น้อง เพราะว่าศิลปินทุกคนเขาต้องให้เกียรติผู้นำองค์กร หรือว่าให้เกียรติคนที่พาย่างพาทำพี่น้อง แล้วทางด้านบอสนกพงศกรนี่ ยายสิทธิ์ชอบการมองโลกของบอสนกพงศกรพี่น้อง คือเพิ่นขอให้สิ่งที่เราทำน่ะ ถูกต้อง บ่ผิดประเพณี บ่ผิดกับไผ บ่เดือดร้อนไผ เพิ่นสิกล้าแสดงออก สำหรับบอสนกพงศกรนี่คือจุดยืนของบอสนกที่เพิ่นเข้มแข็งแล้วก็กล้าที่สิออกมาปกป้ององค์กรของเพิ่น บอกได้เลยพี่น้องคะ สำหรับบอสนกน่ะ ถ้าเป็นเรื่องส่วนโตเพิ่น เพิ่นปล่อยผ่านหลายอยู่เด้ แต่ถ้าเรื่องใดที่เป็นการแบบก้าวล้ำเข้ามาสู่ครอบครัวของเพิ่น ครอบครัวองค์กรหมอลำเสียงวิหคของเพิ่น เพิ่นสิยื่นอกออกมาปกป้องลูกน้องเพิ่นพี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่งตั้งแต่ลำเรื่องรับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกะเทยเด้อ อันนั้นก็อีกเช่นกัน จนเพิ่นได้เอามาสร้างเป็นละครเพื่อที่สิทำให้คนได้เห็นโตตนของอรชร โตตนของหญิงข้ามเพศอีกผู้หนึ่งพี่น้อง นี่สิ่งที่บอสนกพงศกรเพิ่นกล้าแอ่นอกรับ อย่าเข้ามาทำให้ครอบครัวเพิ่นปั่นป่วนพี่น้อง การที่เราชื่นชอบศิลปิน การที่เฮาไปเบิ่งหมอลำ เฮาไปเบิ่งเอา ป๊าดโธ่ น้องนี่แหม น้องผู้นี้แหม คือแสดงได้ดีแท้ ออนซอนหลาย บทโศกก็แสดงดี โอ้ย ชื่นชอบผู้นี้เนาะ จั่งซี้ พี่น้องเฮาไปเบิ่งเอาจุดนั้นจะดีกว่านะคะ แล้วที่มาของทางด้านบอสนกพงศกรเพิ่นออกมาโพสต์แบบนี้ ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่ามีที่มาแล้วก็มีที่ไปแน่นอนพี่น้องคะ เพราะว่าแฟนคลับ FC หลายคนที่ทำโตเหมือนกับทางด้านบอสนกพงศกรเพิ่นได้ออกมาโพสต์พี่น้อง หลังจากที่แฟนคลับ FC นะคะ ได้เห็นทางด้านบอสนกพงศกรออกมาโพสต์แบบนี้ แสดงความคิดเห็นกันต่างๆ นานา แสดงความคิดเห็นกันรัวๆ พี่น้องคะ นะคะ สำหรับท่านแรกค่ะ บอกว่าแฟนคลับแบบนี้กะมีอยู่ตินก ว่าซั่น อ้ายกะคิดว่าเขามักในการแสดงและมักแบบซัพพอร์ตแบบพี่น้อง ว่าซั่นพี่น้อง เนี่ย เพิ่นเข้ามาถามบอกว่า FC แบบนี้ก็มีอยู่บ่ ว่าซั่น ทางด้านบอสนกพงศกรเพิ่นก็ได้ออกมาตอบกับโพสต์นี้ ออกมาตอบกับคอมเมนต์นี้อยู่เด้พี่น้องคะ เพิ่นบอกว่า มีครับ บ่มักแบบนั้น บ่มักแบบนี้ อีงัว ว่าซั่น <laughs> นี่คือทางด้านบอสนกพงศกรเพิ่นได้ออกมาตอบกับคอมเมนต์นี้นะคะ แล้วก็มีอีกพี่น้องคะ บอกว่ามีทุกแบบเนาะค่ะ ว่าซั่น ลูกหัวหน้านกเว้าถืกใจคักจ้าว่าซั่น ถูกต้องค่ะคุณพี่ว่าซั่น นี่คือผู้นำคนหนึ่งที่ติดตามมาหลายปี เขาคือคนที่ให้โอกาสคนมากมาย ไม่มีชื่อเสียง คนได้รู้จักกับศิลปินมา ยากนำอีกละตี้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะว่าซั่นพี่น้อง ชื่นชมรักที่สุดสุดชีวิตค่ะว่าซั่นพี่น้อง เอาไปเลยล้านคะแนนว่าซั่นพี่น้อง ถูกต้องที่สุดนะคะ สำหรับความคิดเห็นของ FC ค่ะ ชื่นชอบชื่นชมในศิลปะการแสดงจ้า คนแบบนั้นก็มีติละว่าซั่นพี่น้อง เยี่ยมมาก กำลังใจนะคะ หัวหน้ารักในผลงานหน้าเวทีดีกว่าค่ะ สนับสนุนตามกำลังและความเต็มใจของเรานะคะว่าซั่นพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือหลากหลายความคิดเห็นนะคะ อ้าว ไผละบาดนี่ เซาๆ เด้อ อย่าให้เขา ถ้าฮักแบบชู้สาว ถ้าให้ก็คือสนับสนุนให้เขาโด่งดังมีชื่อเสียง มีอยู่มีกินดีกว่าเนาะจ้า คือข่อยนี่ มีก็ให้ บ่มีก็บ่ได้ให้ สบายใจค่ะ อีกอย่างถ้าให้แล้วจ่มเสียดายเงิน อย่าให้เขาเด้อจ้า ว่าซั่นพี่น้อง อันนี้ถืกคักเนาะค่ะ แม่นความค่ะ ชอบโครงสร้างเวทีครับ ดูสง่ามีราศีสวยงามแข็งแกร่งนะคะ ศิลปินบางคนก็หลอกแฟนคลับก็มี หลากหลายไป หลากหลายเหมือนกัน ว่าซั่นพี่น้อง นี่คือความคิดเห็นหลากหลายนะคะ เห็นด้วยจ้า ศิลปินแบบชู้สาวหวังตัวศิลปิน มันทำให้การแสดงที่แม่ๆ แฟนคลับที่รักในผลงานศิลปินเบื่อไปด้วย พ่อจ๋าออกมาพูดแบบนี้ดีมากจ้า ว่าซั่นพี่น้อง บ่ต้องห่วงทางด้านบอสนกดอกพี่น้องคะ ถ้าอีหยังที่มันสิทำให้องค์กรเสียหาย เพิ่นออกมาปกป้องแน่นอนค่ะ คนอย่างบอสนก พงศกรบ่ปล่อยผ่าน ถ้าสิ่งใดที่มันบ่เหมาะสมนะคะ ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวของเพิ่น บางเรื่องก็แฮงอยู่ เพิ่นก็ยังปล่อยผ่านได้ แต่ถ้าเป็นองค์กร องค์กรหมายถึงว่ามันเป็นคนส่วนมากเนาะ เป็นคนกลุ่มใหญ่ที่เป็นความดูแลของบอสนก พงศกร เพิ่นก็ต้องออกมาปกป้องหรือว่าออกมาควบคุมการเป็นผู้นำ การเป็นผู้บริหาร บ่ได้เรื่องง่ายเด้พี่น้อง นี่แหละค่ะ การที่ศิลปินหรือว่าการที่แฟนคลับ FC ชื่นชอบศิลปินคนใดคนหนึ่ง ก็อย่าสิเอาว่า อย่าสิคิดว่าเอาเงินเจ้าของไปฟาดเพิ่นนะคะ เออ กูเงินหลาย เงินหลาย ซื้อ ชื่นชอบศิลปินคนนี้ สิซื้อเพิ่น ชื่นชอบแบบชู้สาว เซาเลยค่ะ สิ่งนี้ใช้บ่ได้กับทางด้านบอสนก พงศกรนะคะ แล้วล่าสุดเพิ่นออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ออกมาแสดงจุดยืนของบอสนก พงศกร คือ อย่าสะ ก้าวล้ำการเป็น FC นะคะ ให้เบิ่งเอาการแสดงหรือว่าศิลปะการแสดงที่เพิ่นได้นำออกมาสู่สายหูสายตานะคะ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับแฟนคลับ FC สู่ผู้สู่คนนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ